โอเคครับ สวัสดีพบกับเกม Dragonball Legends นะ วันนี้พี่ก็จะมาเปิดตู้ Goku Black Limited Legend ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้ วะเราไปดู อย่างอื่นมีอะไรแปลกตาบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย มันแถมสองใบเหรอ กิจกรรมอะไรวะเนี่ย เกมเขาก็แจกจริงๆเลยครับเรื่องนี้ <laughs> บางอันพี่ยังไม่ได้เปิดเลยเพิ่งฟาร์มเพชรอะแบบไปเปิดตู้นี้มาสามพันกว่าเพชร ก็เลย ไม่ค่อยมีเหลืออยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย สำหรับไทม์ไลน์ของตู้นี้ก็ หลักๆเลยก็มีเบจิโต้บู กับโบลี่ แต่โบลี่พี่ยังไม่ได้เลย แล้วก็โกคูแบ็กทั้งอันไม้ก็ มีก็ดีอ่ะ <laughs> ง่ายๆก็เป็นตัวใหม่น่าจะมีแท็กเถิกอะไรน่าสนใจอยู่อ่ะ
Okay.
แต่จะให้ดีก็นี่เลยครับตัวนี้เลย พี่ก็เลยเอาโรเซ่ตั้งมาหน้าปกแล้วก็ใช้สูตรนี้เลยครับ สูตรที่เราคุ้นเคยที่เราทำเป็นเป็นประจำเป็นธรรมเนียมของช่อง ไปเข้าไปข้างในครับ ไปทดลอง skill แล้วเราก็จะไปต่อย บอทสักหนึ่งที แล้วก็รีบออกมา โดยใช้เวลาหนึ่งวินะ เราต้องสังเกตนะหนึ่งวิเท่านั้นต่อยป้างเห็นไหมแปดสิบเก้า ไม่เป็นไร กดออกแปดสิบแปดนิดเดียว <laughs> ไปกดออกแล้วก็กดไปเลยห้าร้อยโคโลคิโต้แรก ใจร้อนเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะหมดตู้ซะก่อน <laughs> จี เอ็ม มันเอามาเติมน้อยด้วยอ่ะ มาดูครับเอฟเฟกต์ห้าร้อยโคโลคิโต้แรกเป็นยังไง ว้าวแถวไปไปท้องฟ้า ไม่ใช่อวกาศนะ แต่เป็นท้องฟ้าไอ้ภูเขาน้ำแข็ง โหไม่ได้เจอ เอ๊ะอีเขาเรียกสภาพบรรยากาศอย่างนี้มาโคตรจะนาน <laughs> เป็นซุปเปอร์ไซย่าครับ แต่ก็ตัวหนังสือธรรมดา ดันพลังตัวนี้ แพ้ แต่ว่าเสียงสวรรค์มาแล้วน้องวิสเคาะย้อนเวลา โกคูทำยังไง ก็วิ่งไปเอา โกคู แอล อี โกคูแบ็ก LF มาเลย <laughs> กลับไปเอามาเลย ชาร์จเต็มๆอ่ะฟิเซอร์ หลายคนก็บอกว่า เฮ้ย พี่ทำไมไม่เปิดตู้นี้วะพี่ตู้นี้วะไปถามว่าเพจแม่งหาโคตรยากเลย <laughs> ไปยิ่งสายฟรีที นานๆได้เติมทีเติมแค่เก็บกิจกรรมอะไรนะ หนึ่งพันห้าร้อยคนอ่ะอย่าเพิ่งพูดครับมันตัวแรกครับเป็น เบจิต้า เบจิต้าก็อด Legend เอ้ย Legend ตัวแรกมามันสีแรกเลยครับ แต่เป็น Legend เก่านะ เป็นเบจิต้า สีเขียว ภาค Black ด้วย เฮ้ย อีตัวนั้นไป อ้าว เฮ้ย เบจิต้าสองตัวเฮ้ยน้องๆเฮ้ย แบบใครที่ดูอยู่ก็ จะพูดยังไงดี คือจุกนะจุกในจุกก็คือทำไมไม่ได้ใช้เลยโอ้โหเจ็ดดาวด้วย เจ็ดดาวเลยครับไปถึงขั้นเจ็ดดาวเลยสองตัวมาปลื้ดเลยอยากได้ตัวใหม่มากกว่าถ้าเป็นกูคูแบ็ก สองตัวนี่สบายตัวแล้วปิดตู้ตั้งแต่ห้าร้อยแรกจะเอาไปโชว์สักหน่อย ไป กดไปอีกหนึ่งพันครับ มันตีแรกห้าร้อยได้ LF มาสองตัวก็โอเคเป็นเบจิต้านะแล้วก็เบจิต้ามาอีกแล้วเรามาดูดีกว่ามันตีนี้จะมีตัวเทพออกมาอีกไหมครับ เฮ้ยสูตรนี้ใช้ได้นะน้องๆไอ้ที่ว่าเข้าไปกดที่ทำเป็นประจำมาต้นคลิปอะ แต่นี้ไม่ได้ทำนะเนี่ยลองกดอ้าวสปาร์กี้เป็นอ้าวโกฮังที่จะมีแต่ทีมฟิวเจอร์ทั้งนั้นเลย ทีมอนาคต ขอสปาร์กิ้งอีกสักตัวนะไหนๆก็เอ่อเบจิต้าออกคงไม่ได้สปาร์กิ้งเกลือนะ แต่เขาบอกว่าเบจิต้าออกนี่คือ รอดูได้ว่าสปาร์กิ้งเกลือแน่นอน <laughs> นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลยเกลือเกลือแน่นอนครับ multi นี้ก็ได้เป็นโกฮัง โอ้โหยังไงดีเนี่ย กดออกสิครับรออะไรลองไปใช้สูตรอีกสักทีหนึ่งกดสองที แล้วก็เข้ามาที่หน้าตู้กาชารอช้าหน่อยนะครับ <laughs> ตู้กาชาแล้วก็ไปที่ทดลอง skill ทดลอง skill หลอนในแก้วพี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้จะเข้ามาดูทำไมเนี่ยออกไป เออต้องอันนี้ ต้องทำเวลาครับเดี๋ยวกูคูแบ็กหมดตู้ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยอยู่ที่ดวงหรือเปล่าโอ้โหโหลดช้ากระแทกไว้ครับหนึ่งวิ บ้าแปดสิบแปด อันนี้เราทำไวเกินเปล่าวะ ไม่ <laughs> เป็นไรอย่าเพิ่งขัดข้องใจในใส่ไปเลยครับ เวลามีน้อยต้องรีบใส่แล้ว กดไปหนึ่งพันโคโรคริสตัล ขอดูเอฟเฟกต์ก่อนนะว่าเป็นยังไง <laughs> จะ เอฟ ไมตัวนึงพีคมากเลย เฮ้ยท้องฟ้าสีเดิมเมฆสีทองเมฆสีทองตัวใหม่ เฮ้ยได้ตัวใหม่ตัวใหม่ ทีนี้มันมีสองอย่างมีตัวใหม่กับ limit break limit break ตัวเลยโอ้ยสับสนแล้วช้าพลังเฮ้ยเหมือนตอนเอ้ยเอ้ยวิทย์ไม่มาแต่โบลี่มาโอ้โห สบายแล้วการันตี LF ตัวใหม่แล้วก็เป็นการันตี LF อีกก็ต้องโกคูแบ็กแน่นอนครับเปิดเพลงรอเลยครับตัวนี้เปิดเพลงรอ เออ แล้วสั่งสั่งเขาเรียกสั่งขนมรอเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเตรียมอัพดาวรอดีกว่ามีโซ มันไม่ใช่เดี๋ยวมัน LF มันอัพไม่ได้มันต้องใช้พิเศษโอ้ยพูดไปเรื่อยลนเนี่ยขอดูหน่อยดิโกคูแบ็กฉากหลังมันจะเป็นยังไง <laughs> เฮ้ยมันนะ มันมีตัวอะไรวะก็ต้องโกคูแบ็กเลยเนี่ยเมฆสีทองแล้วก็การันตี LF อย่างนี้ เออเฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ตัวใหม่เนี่ยเมฆสีทองออกมาเฮ้ยเบจิโต้ซูเปอร์เบจิโต้ บู โอ้โหจี๊ดเลยครับอุณหภูมิขึ้นหัวเลยสังเกตได้ อ๋อ limit break เจ็ดดาวโอ้โถเอ้ยก็โอเคให้อภัยก็ก็ไม่ได้รู้เลยว่าเป็นเจ็ดเจ็ดดาวแล้วไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยช่วงนี้ <laughs> ตัวต้องกลับมาเล่นแล้วแต่ตัวนี้ เฮ้ยได้ยังไงวะ เฮ้ยงง ไปจัดต่อครับหนึ่งพันไม่ใช้สูตรเลย เพราะว่า ดูเหมือนว่า เวลาจะมีน้อย <laughs> กดไปเลยครับ หนึ่งพัน โคโลคิโต เดี๋ยวก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มอีกสักสามร้อยโคโลคิโตเพราะว่ามันขาดอยู่ใน step สุดท้ายแล้วมันต้องได้สุ่มปีหนึ่งครั้งใช่ไหมโอ้ทำไมคิ้วขวากระตุกจังเลยกระตุกลิกๆลนๆเลย เขาบอก เอฟเฟกไม่มีอะไรเลยอ่ะ กดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเอฟเฟกไม่มีอะไรเลย อ้าว sparking สองตัว มัน rate คูณสองโอ้โหไม่มีอะไรจริงได้ sparking มาสองตัวก็จริงแต่ว่า กะว่าเปิดมาแล้วแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเออหมดแล้วนะครับเพลท
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูมา
มาหลังจากที่ไปฟาร์มเพชรมาเนี่ยครับหนึ่งพันถ้วนเลยขาดเหลืออยู่สิบบาทเก็บไว้ให้ปลอบใจ <laughs> มา ตู้นี้ก็จะเป็นการกด ข้างซ้ายของ step นี้แล้วหนึ่งรอบพอดีขอไซส์สูตรหน่อยเถอะไซส์สูตรมาสองรอบได้ LF สองตัว เออ กดไวๆ เดี๋ยวครูคิด <laughs> ไอ้อะไรนะโกคูแบ็กจะหมดจะหมดตู้ โอ้ยพูดเยอะจังเลยโกคูแบ็กเนี่ย <laughs> แต่ได้เบจิโต้บูเจ็ดดาวมาแล้วนะครับขอพลังให้ความเกลือ จงเป่าโดนปัดเป่า ไปไม่ให้ส, สถิตไอดีนี้ถุยพูดอะไรเนี่ย แล้วก็เป็นตัวใหม่จริงๆด้วยแล้วก็เป็นเอ้ยแอนิเมชันทรัง and เบจิต้าแน่นอนอย่างนี้นี่แหละครับผม หน้าตู้การันตีแล้วหนึ่งตัวขอเป็น LF เลยได้ไหม <laughs> เอ้ย เฮ้ยมันใช้ได้จริงนะเนี่ยสูตรนี้โหดจัด อุ้ยแต่ให้มันได้ LF ได้เนี่ยสูตรนี้เนี่ย ถ้า LF สามตัวจะดีมากเลยอ๋อ ไม่ได้ครับ เป็นทางเอ็นไมตัวเปลี่ยนเสียงก่อนเลย <laughs> คอแห้งเลย อะไรกันครับ เอฟเฟกต์นี่มันน่าได้มากเลย ไอ้โกคูแบ็ก Legend เนี่ย ทำไมเราไม่มีดวงหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่แจกทำไมเข้าไปดูในเพจนี่บางคนเปิด สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย แรกก็ออกแล้ว เอ้ย ให้ตัวใหม่ แบบ Legend น่ะแบบไวๆหน่อยดี ทั้งโกจิต้าก็ไม่ได้ โบลี่ก็ไม่ได้ มาแตกตู้โกฮังอะได้ ได้โกฮัง กว่าจะได้ก็ไปประมาณหมื่นอะเกือบหมื่นอะแปดพันห้าเพชรอะสองรอบอะ แล้วตู้นี้ก็ได้ทั้งแอนไมล์มาปลอบใจแล้ว แล้วเราจะไปต่อหรือพอซัมนี่แต่อีก step หนึ่งอะมันน่าจะมีแต่ต้องเก็บเพชรก่อน เพราะมันอยู่กับเรายาอยู่แล้วล่ะ กด step ฟรีไปเลย ไม่ต้อง ใช้สูตรแล้วมั้งเนี่ย ใช้ดีไหม มาคิดกัน ไหนๆก็ มาแล้วต้องใช้สักหน่อยละ <laughs> ขอพรเทพเจ้าดราก้อนบอล ภาคไหนก็ช่าง <laughs> ข้าพเจ้าขอโกคูแบ็ก LF แปลงร่างด้วยเถิด จงมาจุติณ ไอ ดี นี้ในมันตินี้ด้วยเถิดครับ ทำใจแป๊บ กดไป ฟรี สปาร์กิ้งหนึ่งตัวก็โอเคแล้ว <laughs> แต่พระเจ้าดราก้อนบอลโกคูแบ็กนะ อย่างที่เราตกลงกันไว้ โถพอร์ตห้าพอร์ตกับท้องฟ้าสีเขียว ไม่แปลงร่างเอ้ยแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจมันมีลุ้นอยู่เพราะว่ามันเคย ไอ้ก่อนหน้านี้มันก็อย่างเงี้ยที่กดข้าม ที่สีชมพูแปลงร่างซุปเปอร์ไซย่านี่ไงมีโอกาสแต่ต้องดันชนะนะถ้าไม่ดันไม่ชนะนี่ก็จบแล้ว อืมไม่น่าพูดเลย อย่างก็รู้ <laughs> เราก็น่าจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ก็ลาไปด้วยเลยไฮไลท์เปิดมตินี้เลย ไอ้ตัวฟรีหกใบเดี๋ยวจะมาเปิดทีหลังนะ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะเก็บเปิดทีเดียวสิบใบเลย หรือว่าเปิดหกใบเลย เพราะไม่แน่อาจจะไม่ได้เปิดอีกอีกสี่ใบ เพราะมันต้องใช้เวลาฟาร์มพอสมควรเลยอีกตั้ง สี่พัน โคโลซิตัล <laughs> เยอะอยู่นะ <laughs> เยอะอยู่ <laughs> โอเคครับ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไป นี่เลยครับ